สวัสดีครับผมธาราสังหาปราจีนครับวันนี้พาทุกท่านมาชม ที่ดินอีกหนึ่งแปลงนะครับที่ต้องการที่จะนำเสนอครับ พื้นที่ตรงนี้อยู่ตำบลโนนห้อมอำเภอเมืองจังหวัดปราจีนบุรี เหนือที่สิบหกไร่สองงานหกสิบตารางวา สิบหกไร่สองงานหกสิบตารางวาครับ เนี่ยครับแปลงด้านหน้าธาราตรงนี้ ติดถนน ติดถนนลูกรังนะครับตาม ที่เรามองเห็นนะครับเป็นถนนลูกรัง นะความกว้างของถนนเนี่ยประมาณหกเมตรครับ ตรงนี้ ที่ดินเป็นโฉนดคุดแดงนสสี่จอครับแปลงนี้สิบหกไร่สองงานหกสิบตารางวา เดี๋ยวเรามาชมรูปแปลงครับเดี๋ยวพาทุกท่านเดินไปชมสภาพแวดล้อม เนี่ยฮะแนวเขตนะครับ แล้วก็ตัดไปตามแนวกอไผ่ นะครับซึ่งปัจจุบันนี้นะฮะทางเจ้าของที่นะครับมาชำ ไม้นะฮะเป็นต้นขนุนเป็น ต้นโมกนะฮะเพื่อที่จะล้อมไปจำหน่ายนะครับ เดี๋ยวพาทุกท่านเดินไปชมสภาพแวดล้อมด้านใน นะฮะตรงนี้ นะครับรูปแปลงเป็นลักษณะนี่เลยนะครับตามไฮไลท์สีเหลืองครับ ตามที่ธาราวัดจาก เว็บไซต์มานะฮะก็ประมาณหนึ่งร้อยสิบห้านะฮะ ก็อยู่ในช่วงประมาณนี้นะฮะ ร้อยกว่าเมตรครับ แล้วก็ธาราจะยืนอยู่จุดนี้นะครับ เดี๋ยวพาทุกท่านเดินตัดขึ้นมา แนวขอบเขตด้านบนนะฮะแล้วก็เดินมาทัวร์ข้างในแปลงตรงนี้นะฮะ นะครับจากจุดนี้นะฮะจากแปลงนะครับออกมาถนนสุวรรณสอนเส้นนี้นะครับ เป็นถนนสี่เลนตัดใหม่ อันนี้เป็นรูปถ่ายที่ยังไม่มีการอัปเดตนะฮะปัจจุบันนี้เปิดใช้ อ่าเปิดใช้เปิดใช้ทางแล้วนะครับ ทำเสร็จเรียบร้อยนะครับเป็นถนนสี่เลน บางช่วงบางตอนก็เป็นสองเลนนะครับ แต่ตรงนี้เป็นสี่เลนนะฮะ อยู่ฝั่งขาออกไปอำเภอประจันตคามนะครับถ้าเราขับมาด้านนี้ออกไปอำเภอประจันตคามไปกบินทร์บุรีไปสระแก้ว แล้วก็ไปนู่นเลยนะฮะด่าน ศุลกากรอำเภออรัญญประเทศนะครับซึ่งจากตรงนี้ไประยะทางประมาณหนึ่งร้อยสี่สิบกิโลเมตรครับ เนี่ยถนนสุวรรณสอนนะครับหมายเลขสามสิบสามเป็นถนน สี่เลนตัดใหม่นะฮะซึ่งการเดินทางจากนครนายกมา อำเภอประจันตคามนะครับค่อนข้างจะสะดวกนะฮะประหยัด เวลากว่าเส้นเดิมนะครับเส้นเดิมนั้นเป็นสองเลนอยู่ นะฮะ ฝั่ง ที่ถ้า ยืนอยู่ตรงนี้ฮะลึกเข้ามาประมาณสองร้อยสามสิบแปดเมตรนะฮะแล้วก็ท้ายแปลงแปดสิบห้าเมตรตัดมานะครับ จากท้ายแปลงมาด้านหน้าประมาณสามร้อยสิบเมตรนะครับ โดยประมาณนะครับที่ดินของเรานี่จะหันหน้ามาทางทิศตะวันออกนะครับฝั่งนี้นะนะครับแล้วก็ถนนตรงนี้นะครับเข้ามาเนี่ยเป็นเป็นคอนกรีตนะครับ มาถึงจุดนี้โค้งมานี่เขาเป็นคอนกรีตนะฮะของเราจะเป็นลูกรังจากนี่มานี่มาถึงแปลงนะครับซึ่งถนนเส้นลูกรังเนี่ยครับก็จะโค้งเป็นตัวยูนะครับกลับขึ้นมาถนนสุวรรณสอนเหมือนเดิมนะครับเนี่ยครับเป็นรูปแปลงแบบนี้เลย ราคาไร่ละหกแสนครับไร่ละหกแสนแบ่งได้ครับแปลงนี้แบ่งได้แบ่งครึ่งได้ครับ หรือว่าท่านต้องการจะแบ่งสี่ไร่สี่ไร่นะฮะสามสี่ท่านก็ลองมาคุยได้ครับ แบ่งได้นะฮะเหมาะพัฒนาเป็นบ้านสวนนะครับเป็นบ้านรีสอร์ทก็ได้ครับตรงนี้นะการเดินทางเข้าออกสะดวกครับไม่ไกลจากถนนสี่เลนมากนะครับประมาณสามร้อยห้าสิบเมตรครับสามร้อยห้าสิบเมตรเท่านั้นครับหน้ากว้างประมาณหนึ่งร้อยสิบห้าเมตรนะครับถนนนี้เป็นยังเป็นถนนลูกรังอยู่นะฮะเดี๋ยวครับภายในแปลงนะครับนี่ครับเขาปลูกอ่าเป็นขนุนแล้วก็เป็นนะครับแล้วก็ต้นโมกนะครับแล้วก็ไผ่นะฮะอันนี้สำหรับล้อมขายนะฮะไม่ได้ปลูกเป็นยืนต้นนะครับคือโตได้ระดับหนึ่งมีลูกค้าสั่งนะครับเราก็มาขุดใส่ถุงนะครับแล้วก็นำส่งนะครับให้ลูกค้านะครับซึ่งตำบลโนนห้อมนะครับส่วนใหญ่แล้วก็จะประกอบกิจการประกอบธุรกิจแบบนี้เลยนะฮะเป็นส่วนใหญ่นะครับเป็นเมืองไม้ดอกไม้ประดับนะครับอำเภอเมืองจังหวัดปราจีนบุรีมีไม้ล้อมนะฮะพันธุ์ที่หายากก็มีนะฮะลองลองแวะมาชมได้ครับธาราก็พอรู้จักคุณพี่ที่เขาล้อมไม้ขายนะฮะสั่งได้ครับเนี่ยครับออกไปนี้ประมาณประมาณหนึ่งร้อยเมตรนะฮะก็เป็นคอนกรีตนะครับแล้วก็จากคอนกรีตไปถนนสุวรรณสอนนะครับจากจุดนี้ไปก็ประมาณสามร้อยห้าสิบเมตรนะครับแนวเขตของเราจะอยู่นี่นะครับ นะครับแนวเขตของเราตัด ตรงไปเลยนะครับ นะฮะถนนกว้างนะฮะ ถนนจากจากจุดที่เราเดินเนี่ยครับ ยืนนะฮะจากจุดที่เรายืนไปไปจนถึงเสานี้ครับประมาณหกเมตรน่าจะได้ครับ หกเมตร ในอนาคตเป็นคอนกรีตที่สามารถเดินทาง สัญจรไปมาได้สะดวกเลยนะฮะตรงนี้ จากตรงนี้นะครับไปตัวเมืองจังหวัดปราจีนบุรีครับธาราเปรียบเทียบจาก ห้างโรบินสันนะครับระยะทางประมาณสิบสองกิโลเมตรครับ และก็จากตรงนี้ ไป ตัวเมืองนครนายกนะครับระยะทางประมาณสามสิบกิโลเมตรครับ ทำบ้านสวนปลูกทุเรียนปลูกผลไม้ได้ครับ ปราจีนบุรีของเรา นะดินสวยดินงามนะครับ การเดินทางนะครับถ้าท่านเดินทางมาจากกรุงเทพมหานคร ธาราเปรียบเทียบจากฟิวเจอร์พาร์ครังสิตนะครับระยะทางประมาณหนึ่งร้อยสิบกิโลเมตร และก็ถ้าท่านเดินทางมาจากโซนสนามบินสุวรรณภูมิ ระยะทางประมาณหนึ่งร้อยสิบกิโลเมตรเช่นกันครับ นะครับเป็น แปลงที่สามารถที่จะ พัฒนาให้เกิดมูลค่านะครับก็คือการ ปลูกต้นไม้เนี่ยครับแล้วก็ล้อมไปขายนะ นะครับเขาก็จะมาขุดขุดใส่ถุงนะครับแล้วก็ส่ง ต้นขนุนนี้ก็น่าจะ น่าจะอยู่ประมาณ หกเจ็ดสิบ บาทน่าจะได้นะครับ อันนี้เป็นไม้ ต้นโมกนะครับ โมกราตรี นะฮะ ดอกนี้จะหอมทีเดียวนะฮะต้นโมกเป็นไม้ประดับ ไม้ดอกไม้ประดับนะครับ นะครับขุดขายได้หมดเลยนะฮะตรงนี้ เขาจะขุดตามออเดอร์นะฮะ จากแปลงนี้นะครับไปทะเลบางแสนนะครับระยะทางประมาณหนึ่งร้อยสี่สิบห้ากิโลเมตรครับ ปลูกทุเรียนได้ครับโซนนี้ มีหลายสวนนะครับที่เป็นแปลงตัวอย่างนะฮะ หากท่านต้องการแบ่งนะครับก็ลอง ทักธาราเข้ามานะครับเดี๋ยวธาราสอบถามทางเจ้าของที่ให้นะครับแล้วก็แบ่งทางให้ เข้ามานะครับห้าเมตร นะครับทั้งแถบเลยนะฮะที่ เขาชำนะฮะต้นโมกไว้นะฮะ มีที่มีทางนะครับมีที่มีที่ดินนะครับ เราสามารถที่จะ ปลูกสร้างนะฮะในพื้นที่ของเรานะฮะสร้างมูลค่าเพิ่มได้นะครับ แปลงนี้ก็ อนาคตนะฮะราคานี้ก็ ค่อนข้างจะหายากเริ่มหายากนะครับจังหวัดปราจีนบุรี นะครับที่อยู่ใกล้ถนนสุวรรณสอน นะฮะ เป็นถนนสี่เลนตัดใหม่ นะครับที่ติดถนนนั้นขายอยู่ประมาณสองล้านห้าอัพครับ ตรงนี้ห่างลงมาประมาณ สามร้อยห้าสิบเมตรนะครับราคา หกแสน ต่อไร่นะฮะ นี่ครับมี ปลูกไผ่ด้วยนะฮะ มีการ ดึงไฟมาท้ายแปลงนะฮะ เนี่ยแหละครับทางสาธารณประโยชน์เนี่ยมาชนตรงนี้เลย นะครับ ชนท้ายแปลงของเรานะฮะตรงนี้ก็ออกไปได้นะครับ เนี่ยไฟมาแล้วนะฮะแต่ว่า มาเข้าท้ายแปลงฝั่งนี้ นะครับ เนี่ยฮะแนวเขต แล้วก็ตัดขึ้นไปนะครับด้านนี้ เดี๋ยวทาราให้อธิบายรูปแปลงอีกครั้งหนึ่งนะครับ นี่นะ เนี่ยตอนนี้นั้นนะฮะทารายืนอยู่หมุดนี้นะครับ ซึ่ง จากตรงนี้ออกมาถนนเนี่ย ประมาณห้าสิบเมตรน่าจะได้ครับจากจุดนี้มาอันนี้รูปทางสาธารณประโยชน์นะครับเนี่ย มาชนท้ายแปลงของเรา แต่ของเรานั้นไม่ต้องห่วงครับเราเข้าด้านหน้า นะครับสะดวกสบายนะครับ แต่ไฟฟ้ามาเข้าข้างหลังนะ แปลงนี้ นะ ฝั่งนี้ก็เป็นถนนสุวรรณสอนนะครับฝั่งนี้ นะครับของเราถนนนี่จะมานี่นะครับโค้งโค้งโค้งมานี่ แล้วก็มานี่นะแล้วก็ออกไปสุวรรณสอน นะครับ เนี่ยนะครับท้ายแปลงนะครับ โอเคครับวันนี้ธาราพาทุกท่านเข้าชมนะครับที่ดินที่ต้องการขาย พื้นที่ตำบลโนนห้อมอำเภอเมืองจังหวัดปราจีนบุรีครับเนื้อที่สิบหกไร่สองงานหกสิบตารางวา ราคาไร่ละ หกแสน บาทครับ สามารถพัฒนาเป็นบ้านสวนรีสอร์ทนะครับโฮมสเตย์ นะครับปลูกผลไม้นะครับ ซื้อไว้เป็นมรดกให้ลูกหลานนะครับซื้อไว้เก็งกำไรได้เลยครับแห่งนี้ ท่านใดสนใจนะครับติดต่อธาราเข้ามา ได้เลยครับที่เบอร์โทรศัพท์ ศูนย์ แปด หก ศูนย์ หนึ่ง แปด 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 ห้า หก ครับ ศูนย์ แปด หก ศูนย์ หนึ่ง แปด สามตัวต่อด้วยห้าหก ศูนย์ แปด หก ศูนย์ หนึ่ง แปด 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 ห้า หกครับ ธาราสังหาปราจีนยินดีพาทุกท่านเข้าชมพื้นที่จริงแปลงจริงตรงนี้นะครับ ธาราสังหาปราจีนครับกราบขอบพระคุณทุกท่านนะครับที่ติดตามรับชมจนจบคลิปวิดีโอนี้กราบขอบพระคุณอย่างสูง กราบขอบพระคุณทุกท่านนะที่กดติดตาม กดแชร์กดไลค์กด ซับสไครบ์ นะครับ กราบขอบพระคุณอย่างสูง วันนี้นั้นโชคดีมีชัยกันทุกท่านครับคิดหวังสิ่งใดขอให้สมปรารถนาทุกสิ่งอย่าง ร่ำรวยเงินทองเป็นร้อยล้านพันล้านหมื่นล้านแสนล้านครับ ประกอบธุรกิจประกอบกิจการอะไรก็ขอให้มีแต่ความเจริญรุ่งเรืองขึ้นอย่างต่อเนื่องครับ มีลูกค้ามาสนับสนุนมาอุดหนุน กิจการของท่านอย่างล้นหลามครับ ธาราสังหาปราจีน กราบขอบพระคุณครับ